ตัดปีกจมูกไปแล้วจะได้ทรงปีกจมูกแบบไหนนะครับ เอารูปมาให้หมอได้ดูดูได้ไหมคะว่าอยากได้ทรงแบบประมาณนี้อะไรนะครับ ก็คนไข้สามารถเอารูปมาให้ดูได้นะครับ เป็นองค์ประกอบว่าจะหมอจะได้พอเข้าใจว่าคนไข้อยากได้ประมาณไหนหรือคาดหวังแค่ไหนนะครับ แต่โดยหลักแล้วหมอจะตัดตามโครงสร้างเดิมของคนไข้ ข้อจำกัดของคนไข้และความเป็นไปได้ของคนไข้นะครับ เบื้องต้นนะครับ ตัดปีกจมูกของคนไข้ไปแล้วเนี่ยหนึ่งก็คือการหายใจต้องยังปกติอยู่ต้องไม่ผิดปกติไปนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องว่าตัดไปแล้วกลัวหายใจไม่ได้ กลัวหายใจไม่ออกอะไรนะครับ หมอตัดตามมาตรฐานทางการแพทย์ ส่วนทรงปีกจมูกหมอเน้นความเป็นธรรมชาติตัดแล้ว ให้คนไข้ดูดีขึ้น ภาพรวมของจมูกทั้งหมดเนี่ยดูดีขึ้น ภาพรวมของปลายจมูกดูดีขึ้น เข้ากับโครงหน้าทั้งหมดนะครับ คนไข้บางคนโครงหน้าบาน โหนกแก้มสูงหมอก็ไม่ได้ตัดเล็กๆนะครับ เพราะถ้าตัดเล็กมากเกินไปโหนกแก้มจะก็จะเด้งมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นต้องดูสัดส่วนความเป็นไปได้ข้อจำกัดนะครับ แล้วก็ตัดแล้วให้ลงตัวกับคนไข้แต่ละคนนะครับ เพราะฉะนั้นตัดปีกกับหมอจริงๆแล้วไม่มีทรงนะครับ